สวัสดีค่ะ วันนี้กันดามีเคล็ดลับเกี่ยวกับการส่งสติกเกอร์ในไลน์หลายๆ หลายๆสติกเกอร์พร้อมๆกัน โดยการที่เราจะสามารถตกแต่งสติกเกอร์นั้นๆส่งไปให้เพื่อนนะคะ เรามีวิธีการทำสติกเกอร์หลายๆตัว วิธีการตกแต่งสติกเกอร์ส่งให้เพื่อนในไลน์มีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมนะคะว่า สติกเกอร์ที่เราส่งไปให้เพื่อนหลายๆตัวที่มีการตกแต่งนะคะเนี่ยค่ะ เราจะตกแต่งสติกเกอร์ส่งสติกเกอร์ไปให้เพื่อนแบบน่ารักน่ารักนะคะ เราจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้ามาที่ไลน์แล้วก็เข้าไปที่เพื่อนของเรานะคะเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เข้าไปที่ไอคอนตรงนี้นะคะ ไอคอนสติกเกอร์นะคะ ตรงนี้ติ๊กเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะคะเราก็ไปเลือก เลือกไอคอนเลือกตัวสติกเกอร์ของเรานะคะว่าเราจะ ตกแต่งแบบไหนนะคะ อันดับแรกนะคะเราติ๊กที่สติกเกอร์ติ๊กค้างไว้นะคะ แล้วเราก็ลากมาวางอย่างนี้เลย นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราสามารถปรับตัวไอคอนตัวสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ จะให้เล็กให้ใหญ่หรือเราจะทำยังไงเราก็สามารถตกแต่งจะหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขวาหมุนซ้ายอะไรก็สามารถทำได้เลยนะคะ เราก็วางรูปแบบได้เลยหลังจากนั้นนะคะเราจะนำตัวอื่นๆนะคะ เข้ามาวางเราจะทำยังไง เราก็ติ๊กค้างตรงนี้แล้วเราก็เลือกมาวางอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถปรับให้เล็ก หรือปรับให้ใหญ่อย่างนี้เราก็สามารถปรับได้นะคะ นี่เราจะตกแต่งเป็นแบบไหนเราก็เลือกตามใจได้เลยว่าเราจะส่งแบบไหนไปให้เพื่อนนั่นเองนะคะ นี่เราก็ปักเล็กปักใหญ่จะวางไว้ตรงจุดไหนเราก็ สามารถทำได้เลย นี่ นี่นะคะ เราก็ตกแต่งเป็นประมาณนี้เลย เราก็สามารถเลือกวางจุดตำแหน่งปรับขยับขยาย ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ กดตรงส่งตรงอ่าลูกศรสีน้ำเงินตรงฝั่งขวามือของเราตรงนี้นะคะ ติ๊กเข้าไปเลย นี่ เราก็จะได้สติกเกอร์แบบน่ารักน่ารักตกแต่งเป็นสติกเกอร์หลายๆตัวส่งไปให้เพื่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปเล่นลองไปทำส่งให้เพื่อนดูนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวปิดหน้าจอสักครู่ค่ะ ก็โอเคนะคะสำหรับวิธีการส่งสติกเกอร์หลายๆตัว วิธีการตกแต่งสติกเกอร์เพื่อที่จะส่งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนแฟนหรืออ่าคนอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ ส่วนมากนะคะสติกเกอร์ที่สร้างใหม่สร้างขึ้นมาใหม่ตอนนี้ก็ยังทำไม่ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์ที่มี pattern อยู่ในอ่าไลน์อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ลองทำกันดูนะคะ เพื่อนๆลองไปเล่นลองไปทำกันดูนะคะ ก็จะ อ่า เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่หาลูกเล่นใหม่ๆอยู่นะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดถูกใจและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้Kandaด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ